คีย์แคปใสจากค่าย gaming คนไทยใช้งบแค่พันนิดๆ เปลี่ยนคีย์บอร์ดแบบเดิมๆให้กลายเป็นโรงลิเก เดี๋ยวในคลิปนี้เฟซมารีวิว keycap เซตนี้ให้ดูกันค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye สำหรับการ unbox ดูของด้านในเนี่ยแพ็กเกจรอบนี้เฟซว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะ โดยทางแบรนด์เลือกแพ็กเกจมาเป็นถาดมีช่องให้ใส่แต่ละบล็อกของ keycap เพื่อนๆก็สามารถเก็บ keycap ในแพ็กเกจแบบนี้ได้เลย แต่แอบมีติดสักนิดนึงค่ะ ถ้าตรงบริเวณฝาทำมาให้แข็งกว่านี้สักหน่อยแล้วก็ล็อกได้มันจะปังมากๆทุกคน ก่อนที่จะไปฟังรีวิวเต็มๆเนี่ยมารู้จักสเปคของ keycap กันสักนิดนึงค่ะ โดยในเซตนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 132 ปุ่ม โปรไฟล์ keycap เป็นแบบ GDA โปรไฟล์วัสดุเลือกใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตใช้เทคนิคฝังฟอนต์แบบ pad paint พร้อมกับเคลือบ UV มาให้เพิ่มความคงทน โดยใน keycap ค่ะจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันนั่นก็คือสีใส diamond และก็สีดำ obsidian ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เฟซก็เอามารีวิวทั้ง 2 สีเลยจะได้เห็นกันแบบชัดๆ เริ่มใน part ของการดีไซน์ในการออกแบบ keycap ครั้งนี้ทางทีม loga เลือกมาในธีมของเหมืองค่ะ เพราะด้วยตัว keycap เนี่ยมีลักษณะที่ใสเหมือนกับคริสตัลทำให้ novelty หรือว่า keycap ตกแต่งเนี่ยจะมีลวดลายของเพชรพลอยอัญมณีหีบสมบัติรวมไปถึงระเบิดที่ใช้ในการขุดเหมือง นี่ก็จะเป็นที่มาของการดีไซน์ keycap เซตนี้ หากเราเอาไปใส่ในคีย์บอร์ดที่มีไฟ RGB จะทำให้ไฟที่ลอดออกมาเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น ยิ่งตัวเซตสีใสเนี่ยทำให้เรามึนเมากับแสงสีได้เลยค่ะ ส่วนตัวสีดำมันจะมีไฟลอดขึ้นมาเช่นกันนะ แต่ด้วยความที่เป็นดำใสอะมันจะดูแบบเท่ๆดุๆมากกว่า ถ้าใครมีคีย์บอร์ดแต่ว่าไม่มีไฟ RGB เฟซค่อนข้างจะเชียร์ตัวสีใสค่ะ เพราะมันทำให้เราเนี่ยเห็นสวิตช์ด้านใน ถ้ายิ่งใส่สวิตช์สีสวยๆอยู่ด้วยเนี่ย keycap สีใสค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยเป็นลองเอาไปใส่ใน Grid 650 นะคะ คือน่ารักมาก เห็นน้อง MM สวิตช์แต่งสีมาแบบกรุบกริบน่ารัก ส่วนของตัวอักษรในเซตนี้ค่ะจะมีทั้งฟอนต์ภาษาอังกฤษและก็ฟอนต์ภาษาไทยมาให้แล้ว เพื่อจะให้ใช้งานได้อย่างสะดวก จากการใช้งานของเฟซทั้ง2สีนี้นะคะ ตัวเซตใสเนี่ยฟอนต์น้องเป็นสีขาวค่อนข้างจะกลืนกับความใสไปเลย แต่ตัวสีดำจะเห็นตัวอักษรได้ชัดเจนมากกว่า นอกจากนี้ในปุ่มตกแต่งเนี่ยมันจะมีการแทรกสีเหลืองมาด้วยทำให้บอร์ดเนี่ยไม่ดูน่าเบื่อมากเกินไป ส่วนผิวสัมผัสตรงที่ไม่มีตัวอักษรจะมีความเรียบนะคะ แต่หากเป็นตรงที่มีตัวอักษรจะมีผิวสัมผัสที่นูนขึ้นมานิดนึง ซึ่งอันนี้ก็เกิดได้จากการใช้เทคนิคสีปริ้นฟอนต์นั่นเองค่ะ หากในด้านคุณภาพส่วนตัวเฟซค่อนข้างจะโอเคนะคะ เมื่อเทียบกับงบประมาณ ตัววัสดุเขาก็ไม่ได้ทำมาแบบบางเกินไปเหมือนพวกพลาสติก ABS แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องรอดูว่าการใช้งานระยะยาวตัวสีใสมันจะมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองหรือไม่ หากบอร์ดมันไปโดนแดดอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ควรโดนแดดหรอก นอกจากนี้เฟซก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงไม่ได้จะหยุดแค่ keycap เซตนี้หรอกในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆรวมไปถึงว่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่อะไรอย่างนี้ เรื่องสุดท้ายแล้วในการใช้งานนะคะ ก็คือจากที่เฟซลองไปใช้พิมพ์นู่นนี่นั่นมา ตัวโปรไฟล์ keycap ที่เป็น GDA เนี่ย เอาจริงหลายๆ คนก็ไม่ได้คุ้นชินกับมันมากนะคะ ส่วนตัวเฟซก็นิยามว่ามันคือ SA แหละ เพราะมันก็มีความสูงนิดนึง แต่ก็จะมีความโค้งมนๆตรงขอบเหมือน XDA ถามว่า keycap มีการส่งผลขนาดนั้นไหมในการพิมพ์ ส่วนตัวเฟซก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ มันแค่มีความสูงเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่slope การพิมพ์เนี่ย มันยังสามารถวางนิ้วมือได้เหมือนพวก Cherry Profile หรือว่า OEM Profile ปกติอยู่ และสิ่งที่ควรจะต้องรู้ก่อนจะซื้อก็คือเจ้า keycap ทั้งหลายเนี่ยสามารถใส่กับ Mechanical Keyboard ที่เป็น MX Switch หรือว่าตรงตัวขั้วสวิตช์เป็นแบบบวก หากใครเป็นพวกปุ่มยางหรือว่า Mechanical Switch แบบอื่นก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ นอกจากนี้คีย์บอร์ด Mechanical ที่เป็น Layout แปลกๆ อย่าง 65% 75 96 98 ที่ต้องใช้ชิปขนาด 1.75U หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ ISO Layout ในเซตนี้เขาก็จะมีคีย์แคปนี้เสริมเข้ามาให้สามารถเอาไปเปลี่ยนใช้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร และมาถึงใน part สุดท้ายสำหรับราคาของ Loga Crystal Series Keycap น้องจะมีราคาอยู่ที่ 1,190 บาทต่อเซต มีสีให้เลือกทั้งสีดำใสและก็สีใสส่วนตัวคิดว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ถูกกว่าเซตอื่นๆในค่ายอีกด้วย ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้แล้ว เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รวมไปถึงบางร้านก็จะมีตัว demo ให้เพื่อนๆลองไปนั่งกดเล่นดูได้ และนี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดสำหรับ keycap set สีใสแบบนี้จากทาง Loga ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปละ บ๊ายบาย